เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่านนี่เราสู่การ cast เกม Touhou สิบ Research ภาค สิบ สิบเท่าไหร่สิบสามโอเค อ่ามันเป็นภาคพรสิบประการแล้วนะอะไรตอนนี้ ผมก็จะมาเล่นแบบว่า ลุยๆกันเลย อันนี้ตอนแรกลอง test ดูเสียงมันก็คูเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวปรับเป็น normal เลยกัน normal ธรรมดาเดี๋ยวเมาส์ออกก่อน <laughs> อันนี้เล่นเล่นใครดี เราเล่นขอเป็นอ่า ซานาเอะแล้วกันซานาเอะสุโกย เล่น normal ดูมันจะ normal ขนาดไหน normal ธรรมดาธรรมดาธรรมดาต้องธรรมดาเลยนะเว้ย มาอย่างนี้มันธรรมดาไปหรือเปล่าเนี่ย ง่ายเกินไปแล้ว โอเค stage หนึ่งขึ้นชื่อเสียงเรียบร้อยสั่นเข้ามาทำไมตอนนี้เอ้ย เอ้ยได้หลบได้หลบได้เว้ยหลบได้หลบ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 อือ เปลวก็ เอ๊ะเจ็บโกคุณอยู่แล้วเอ้ยมาเลยตรงนี้เกือบโดนเลยแม่ ต้อง normal หน่อยดิ normal normal เอ้ยช่วย normal กันหน่อยได้ไหม เอ้ย เอ๊ะ สิ่งนี้ไป มีวิญญาณมาแล้ว มีวิญญาณอยู่นั้น วิญญาณทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เอ้ย ปล่อยลูกเหี้ยอะไรมากูหลบได้หมดเว้ย กูได้หมด มาดิมาดิมาดิเออคิดว่าเก่งนักหรือไงฮะ มึงคิดมึงเทพสุดในสามโลกเลยไงนี่ปรับ normal เล่นเลยนะเว้ยไง กูบอกภาคนี้เล่นง่ายนี่แต่นี้ง่ายเกินไปแล้วมั้ง เออจะบอกเกมนี้เล่นยาก บอกกินกระสุนแล้วไม่อยากเล่นคุณผมแค่นี้ร้องไห้เลยเหรอเออ นี่นี่ normal เลยเนี่ยเล่นง่ายมากเลยเอ้ย หลบเลยนักนะ เรามีสมาธิ มาเลื่อนขึ้นลงซ้ายขวาขึ้นลงซ้ายขวาอยู่นั่นแหละเออ สันๆเงี้ยแหละขึ้นได้เสมอ เออมาเลยมาเลย โอเคฉากคุย อันนี้มาท่านยูโยโกะอ่ายูโกะชนะมาเด้อเมื่อกี้อะไรก็ได้นะ นี่ได้ลบได้อ่าสเปลแค่นี้ฉันจัดการได้ง่ายแล้วหลบแค่นี้ซ้ายขวาซ้ายขวาฮ่าฮ่าฮ่าไหนมาสิ มีอะไรที่มันเจ๋งกว่านี้อีกไหมนี่หลบช่องหลืบหลบนี่หลบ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 เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยท่านยูโกะเอ้ยมันเยอะเกินไปแล้ว บอกมือหน่อยได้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 นี่นี่นี่หลบนี่เลยเอ้ยเอ้ย บอกว่าเปลี่ยน spell แล้วเหรอฮะอันนี้มายังไงอีกอันนี้ยังไงดี นี่นี่หลบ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 นี่วางแผนวางแผนกูอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ยิงมาทางนี้แหม แน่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 ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกเออ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ปัดซ้ายปัดขวาปัดซ้ายปัดขวา ไม่ได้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 แดกกูไม่ได้แดกกูล็อกไม่ได้แดกล็อก เอ้ย เอ้ยเอ้ยมาเลยก็เอ้ยเอ้ยเกือบแล้วมึงเกือบแล้วเกือบแล้วไล่พอยสักพันเลยหลบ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  spell ละสิท่าไหน spell ต่อไปเป็นอะไรโอ้ยิงแค่นี้เองเหรอ ยิงได้แค่นี้เองเหรอยูยูโกะเฮ้ยยิงได้แค่นี้เหรอ นี่นี่นี่เข้าไปใกล้ๆหน่อยดิขยับไม่ได้ ไม่โดนละไม่โดนหรอกไม่โดนไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกกูหรอกกระสุนขนาดนี้ไม่ได้แดกกูหรอก เนี่ย มองนี้มาเดินเพิ่มมองนี่เราเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว ไม่ได้ ยิง spell มาสนาทีนี้เออหลบแค่นี้โอ้ยสบายสบาย นี่ได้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  นี่นี่คิดว่า เจ๋งที่สุดแล้วเหรอยูโกะอ่านี่คิดว่าเจ๋งสุดแล้วเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จ วิญญาณเรียบร้อย spell สุดท้ายนี่คือ spell สุดท้ายนะครับนี่คือ spell สุดท้ายของยูยูโกะนะครับ ไม่ได้นี่ ไม่โดนกูหรอกหน้าไม่โดนหรอกหน้าไม่โดนไม่โดนไม่โดนเว้ยไม่โดนเฮ้ยไม่โดนหรอกไอ้โดนแล้ว ยิงได้ได้ยิง กดอะไรสักอย่างเอ้ยยิงแม่งเลย เย้เคลียร์ หายตอนจบเลยนี่ไม่คูลเท่าไหร่เลยไปต่อดีกว่า ฮ่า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  อีไม่โดนไม่โดน ยังไม่เข้า stage เลยยิงอะไรกันเยอะแยะแท้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้หน้าพระเจ้า มากันยิงกันสามคน ได้ใช่ได้นี่หลบหลบหน่อยหลบนิดหลบหน่อย ยิงไม่โดนกูหรอกเว้ยยิงไม่โดนกูหรอกเว้ยโอ้โห ยิงกันเยอะเหลือเกิน ก้อนอะไรวะเนี่ย วนๆอยู่ได้ หมดละเฮ้ยยัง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  โอ้โหนี่ normal เหรอเนี่ยยิงได้แค่นี้เหรอมอ normal เนี่ยฮะ อืมเดี๋ยวคนแค่ยิงจอยซ้ำนิดหน่อย มันง่ายเกินไปแล้วเปล่าเนี่ยมันง่ายเกินไปหรือเปล่าฮะ ยิงได้แค่นี้เหรอนี่หลบอีกก็ได้ไหนอ่ะ อืมยิงเป็นชุดยิงหลบตรงนี้ก็ได้โอ้ย มันกดผิด แต่ไปยิงบอมใส่มาเลยกันเฮ้ย เสียของเลย นี่ยังไม่เริ่มเกมเท่าไหร่เลยนะจะรีบมาจังเลยว่าไงเจ้าหูตูบ หูตูบจ้า ไปกวาดบ้านไป อืมอยู่ข้างหน้าอืมอืมอืมบ้ากะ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 เฮ้ยยิงกันเนี่ย หมดทันเว้ย เก็บไว้เรียบร้อย เฮ้ยเต็มจอแล้วงี้สิค่อยได้อารมณ์หน่อยนิดนึงอ่า normal normal บอกจะเอา easy ไม่เอา easy หรอก easy มันเด็กๆนี่ต้อง normal normal ธรรมดาธรรมดา ค่า standard เราจะเล่นกันยังไงนะ เอ๊ะ ให้ได้เยอะๆกระสุนปืนจะได้แรงขึ้น ยิงสามดอกเลยเหรอยิงสามดอกเลยเหรอฮะ เก็บไว้ก่อนก่อนตีอ่ามาเลยมาเลย ใครนะอ้าวหูตูบ ไปก่อนบ้านไป แอะ ดู spell จะมอนกันได้ ข้างหน้าเธอจะไปยิงเธออย่างนี้แหละจะได้ damage แรงๆขึ้นหลบแค่นี้ก็ได้ มันยืนได้อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเกือบโดนเลยนะเว้ยเกือบโดนแล้วรู้ไหมรู้เปล่ามันอันตรายมากเลยการที่ยิงกระสุนนิ่งเง่าแบบนี้ออกมาใส่ฉันอย่างเงี้ยเหรอรู้เปล่ามันอันตรายแค่ไหน ยิงไม่ได้ยิงมาอย่างนี้อีกแล้วเฮ้ยตีกรอบอย่างนี้มันออกมานิดเดียวเข้าใจไหม spell ยิ่งเง่าขนาดนี้มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เล่นกัน ใกล้ๆนะโอ้ย อัดกันอยู่ตรงกลางอยู่ได้เฮ้ยกลัวที่ฉันเข้าไปยังไงฉันมี spell ระยะไกลยังไงไม่กองอยู่ข้างหน้าสี่เหลี่ยมยี่เง่านี่ตีกรอบขึ้นมาหรอกฉันจะไม่ลบฉันจะไม่เข้าไปตรงนั้นแน่แต่ฉันอยู่ตรงนี้ฉันก็ยิงเธอได้เห็นไหมเห็นที่เห็นหรือเปล่า แต่นี่จะมี spell อะไรมาอีกแล้วเหรอคิดว่า spell แค่นี้จัดการฉันได้กันเหรอ ยืนดูได้ดิฉัน step four สักอย่าง step four ไปเช็คอย่างเงี้ยพลิกหลบได้อยู่แล้ว ยืนได้ยืนได้ยืนได้ยืนขึ้นจี มาดูสิมาดูเลยมันจะเอาอะไรอีกเลย เกือบแล้วรู้ไหมรู้เปล่ามันอันตรายมากเล่นแบบเนี้ย จะทำให้ฉันเกิด ถึงคราวที่ต้องเสียชีวิตได้อะไรเนี่ยเอวอะไรก็นี่ นี่ฉันอยู่ข้างหน้าเธอฉันก็ยิงได้เลยฮะไหนซูซี่โอ้ดู แอบลงทำร้ายกันเลยแอบยิงจากระยะไกลหรอกเลยนี่จริงกับแพงกันขนาดนี้อย่างนี้ต้องเจอของดีเข้าหน่อยซะแล้ว เอ้ยฉันรู้ป่าวว่าซานาเอะมันสุดโกยขนาดไหนอุ้ยได้ได้ขาสั่นอยู่ได้ตอนนี้ฉันสกายแล้วไม่มีใครมากวนกูอีกแล้วเลย ไอ้อะไร spell อะไรเนี่ย spell สุดท้ายเหรอสุดท้ายแล้วเนี่ยนี่มันสุดท้ายของเธอแล้วสินะเนี่ยฮะ คิดว่าเก่งแค่ไหน มันเกิดโดนฉันแล้วรู้ไหมไอ้ลูกเมื่อกี้นี่แต่เธอดันมาบล็อกให้ฉันเธอเห็นใจฉันใช่ไหมฮะนี่นี่ยังไง ฉันเกือบจะซวยกับไอ้ spell เมื่อกี้นี่แต่เธอมาบล็อกให้ฉันเธอเห็นใจฉันสินะ เธอคิดว่าฉันเป็นใครฮะเธอว่าเห็นใจฉันแล้วฉันจะไป ไม่ภัยเธอกันเหรอไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้หรอกยังไงเธอก็จะตายแต่ฉันอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ได้ลบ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 นี่ spell แค่นี้เป็นแค่ได้มันจะได้ขนาดไหนมันจะได้ไหมมันจะได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย จะจัดการฉันได้หรือเปล่า <laughs> ดูที่จะปล่อยออกมาเยอะเกินฉันอะไรเสร็จแล้ว spell clear <laughs> จะจัดการเธอได้ตกใจละสิตกใจละสิฮะ ฉันไปจัดก่อนบ้านต่อไปนี่ใบสุสานอะไรกันเนี่ย เริ่มต้นไม่มีอะไรมาก <laughs> stage ที่สามอะไรไม่รู้ฉันอ่านไม่ออกฉันอ่านญี่ปุ่นไม่เรื่อง ฉันไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นซะด้วยฉันก็แค่รู้จักญี่ปุ่นที่ไตแค่นั้นแหละเอ้ย ตอนมาก็ดูหนังแต่อี แอนิเมะของเฮนไตเอ้ย โหลดบิดจะได้ชีวิตฉันเอ้ย ไม่รู้เนี่ยรู้เปล่าว่าชีวิตฉันต้องรักษา life point ของตัวเองไม่ต้องการที่มี continue เยอะๆและการเสีย life point ไปในเรื่องไร้สาระอย่างโดนการโดนกระสุนคอยพวกลูกกระจอกพวกเนี่ยมันไม่ใช่วิธีของฉันสักเท่าไหร่ อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยโอ้ยมันจะจุงจะเยอะกันไปแล้วมันจะเยอะกันไปแล้วแต่ฉันรู้วิธีหลบอยู่หน้าก่อนนั้นฉันขอแล้วกันเฮ้ย วิญญาณพวกนี้อ่อนด้อยเหลือเกินดูดิกระสุน ยิงได้อ่อนด้อยมาก ในขนาดนี้ สีมาสิเข้ามาอีกเข้ามาเลย ทำตัวให้มันสมกับการเป็น normal state นะ normal level อ่ะ normal level รู้จักไหมระดับธรรมดาธรรมดากันไปหรือเปล่า นี่ผีโลกมึงจะรอกูเหรอมึงคิดว่ามึงเป็นผีแล้วมึงรอกูเหรอฮะ เกิดว่าคืนนี้เนี่ยรถ มันได้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องมา ฉันมากได้ไปเชียร์ได้อยู่ จริงๆมันจะแค่นี้ก็เคลียร์ <laughs> spell เธอกระจอกมาก จอกจริงเลยทีภาคสิบสองเนี่ยโหดชิบหายเลย ภาคนี้ทำไมมันอ่อนลงแท้ฮะทำไมหลังจากเป็น boss stage กลายเป็น mini boss ซะงั้น เปล่าว่ามันทำให้ฉันรู้สึกเสียเป็ดกับเธอมากตอนภาคสิบสองนั่นโคตรยากเลยแดก life point กูอยู่ได้แล้วภาคนี้ทำไมเธอมันกระจอกอย่างนี้ เซนได้ เซนได้อย่างนี้มาคิดว่าจะใช้หากระสุนลวงตาฉันเหรอฉันมีตาทิพย์ฉันมองเห็นทุกอย่างทำไมเลยฉันไปโดนไปได้ไงเนี่ยเอ้ย นี่ไงฉันไปโดนเลยฉันไปโดนไอ้ spell กระสุนที่เงาเลยได้ ไว้หมด เฮ้ยเหลือ อีกชีวิตเลยตอนนี้ แย่มากแย่จริงๆเลยโอ้ไม่เลยแย่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย กันเลยเลยเลยเฮ้ยฉันเกือบไปวางกระสุนด้านหลังซะแล้ว ไม่ได้ลบลบลบยิงเยอะขนาดนี้คิดว่า มันจะโดนฉันหรือไง ยิงเละฟุ่มเฟือยกันเหลือเกิน ใครเสียงใครเนี่ยไอ้ผีผีดิบ ผีต้องไปทอดซะหน่อยแล้ว ดิบๆอย่างนี้ฉันไม่ชอบพยาธิมันเยอะฉันไม่ชอบกินของดิบ ลบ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 เอ้ยเกือบแล้วว่าฉันเกือบตายแล้วก็หมดแล้วเว้ยลูกโป่งแรงขนาดไหน spell เนี่ยอ่ะ คิดว่าดูดวิญญาณแล้วเพิ่ม life point ตัวเองงั้นเหรอ อย่างนี้มันต้องเจอมันต้องเจอของดีมันต้องเจอของดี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 สักหน่อยของดีสักหน่อยเฮ้ยมันกินขนาดนี้ฉันไม่พูดได้แล้วเอ้ยโมนี่ไปกินซะ ยืนยิงข้างหน้าเลยนี่สบายใจ แปลกเจ๊เฮ้ย spell นี่คงแป้วแน่ๆเป็นเวลาเป็นกว่าเป็นเวลาเป็นเวลา spell ที่มันผีเนี่ยมันดู ไอ้ตัวก้อนวิญญาณแล้ว life point มันจะขึ้น ทุเรศมากเลยมันเป็นอะไรที่ไม่แฟร์กับฉันที่สุดเลยทำไมเพิ่มเพิ่ม life point ได้แต่ฉันกลับไปเพิ่มตัวเองไม่ได้ฮะ แต่ดูเธอยิงสิยิงทีก็เต็มจอฉันยิงทีก็จึ๊กหนึ่งไม่เต็มจอมันก็เธอเลยนี่อะไรเนี่ย ดูเหรอฉันยิงเธอตั้งหลายดอกแต่เธอยิงฉันทีเดียวตายมันไม่แฟร์กันสักเลยฮาวมองแฟร์ไฟเขาจะไม่ดูแฟร์ไฟแฟร์ไฟ ชีวิตจริงฉันก็ไม่แฟร์เท่าไหร่ทุกคนจะรู้เรื่องแฟร์แฟร์แฟร์ไฟแฟร์ไฟแฟร์กันหน่อยสิฝ่าใส่แฟร์ ก็จะก็คำว่าแฟร์น่ะแฟร์แฟร์ยิงกันแฟร์แฟร์ได้ดิ เจ็บกันได้ อ้าวเตะแล้วขี้ๆแค่นี้สีมาสีวันนี้อะไรต่อแล้ว การจะยิงให้มันเต็มจอเลยหรือไงฉันก็หลบได้อยู่แล้วไอ้ spell แค่นี้ฮะ นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่แซกแซกข้างขวาฮะนี่ดูซิมันจะมายังไงอีกมันจะมายังไงอีก นะฮะฮะนี่อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ฮะ ไงระดับ ไม่ใช่ระดับ easy มันระดับ normal normal ธรรมดามันธรรมดามากเลยศูนย์ประมาณนี้มันธรรมดาเหลือเกิน ธรรมดาจนฉันรู้สึกว่ามันง่ายมากง่ายจริงๆเอ้ยยังน่าเบื่อจังเลยฉันจะเบื่อ spell ที่เธอยิงมาแล้วนะเนี่ยโอ้จบสักที ขอไปเก็บหากระสุนไว้กันโอเคตอนนี้เธอจะได้เล่นลูกของเด็กเข้าสักหน่อยแล้ว ฉันก็หลบหลบหลบอย่างนี้หลบหลบอย่างนี้เธอยิงเล่นยิงเต็มจออย่างนี้ฉันจะโผล่เข้าไปยิงเธอได้ยังไงกันเล่า ไม่เห็นใจกันบ้างเลยเหรอฮะลูกนี่กระสุนจะจะเต็มจออยู่แล้วนึกเล่นเดียวเอ้ย เฮ้ยฉันต้องเสียเวลาไอ้เครื่องพันนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยจะแบกแหลกแล้วพอจะทันไปถึงไหน แต่ตอนนี้คือ spell สุดท้ายของเธอสินะฉันคงได้แค่โคเวลาเท่านั้นยิงตัวนี้แม่งเลย เอ้ยดูเจอดู life point ไปอีกแล้วเพิ่ม life point ตัวเองนี้ฉันจะเคลียร์ spell นี้ได้ยังไง ดูสิก็เมื่อกี้เรา life point เธอขึ้นอีกแล้วอย่างนี้มันไม่แฟร์เลยนี่หว่า อีกพีดีตัวนี้เสร็จซอมบี้กูแล้วนึกนอนแล้วเอ้ยเปลี่ยนไปเรื่องมี continue โลกนี้ยังมี continue เสมอ มันก็ได้มันก็ได้ยังทำอย่างนี้กับฉันได้ ว่าหรือสิบวินาทีฉันเวลาได้ไม่ได้มากนอกจากยิง spell ไปตอนนี้แหละจังหวะนี้เลยคนแรกวิญญาณที่เธอฉันจะได้ยิงให้หมดหมดไป ตายตายซะตายซะ yes sir เป็นยังไงล่ะซานาเอะมันสุดกลัวอยู่แล้วเธอเนี่ย ดูดิแบนสู้ซานาเอะไม่ได้ใช่ไหม ดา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  เข้าไปที่ประตูเนี่ย กดตัวนี้ชาหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ฉันต้องกดปุ่มยิงเดียวเลยหรือเนี่ย วิญญาณมากมายกำลังลอยไปทางนั้น แต่แถมลอยไปยิงเดียวไม่พอยิงกระสุนใส่ฉันอีก ไม่พอหรือไงนะเดี๋ยวนี้ฉันหลบตรง center ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะไอ้วิญญาณยี่เง่าพวกนี้มันยิงกระสุนใส่ฉัน แล้วดูไอ้นี่ดิอะไรเนี่ย เร็วอย่างนี้เหรอคิดว่าหลอกฉันได้งั้นเหรอ <laughs> ตัวนี้อะไรเนี่ยไม่ไม่ยิงกันเต็มจออย่างนี้มาอันเดียวก็พอแล้วนี่มันอะไรเนี่ยมันมีอีกตัวมาแล้วเหรอเนี่ยอะไรเนี่ยมาอีกตัวแล้วเหรอมันจะเยอะเกินไปแล้วมันจะเยอะเกินไปแล้วเห็นใจกันบ้างดิฉันต้องอะไร นอนอยู่ด้วย สองอันยิงวอลไปสี่สามสี่ spell นี่เนี่ยฉันนี่ขัดจังหวะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะหลบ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  ขอผ้าสักผืนหน่อยสิยิงอะไรมาเนี่ยเอ้าเยอะ จังเลยอย่างนี้ต้องตอบตัวด้วยของพิเศษสักหน่อย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคิดชื่อ spell อย่างนี้ spell รัสเตทอย่างนี้ยิงก้อนอะไรมาเอ่ยยิงก้อนอะไรวะเนี่ยยิงก้อนอะไรวะเนี่ย มันจะไล่ตามฉันเหรอมันจะไล่ตามฉันเหรอไม่ไม่นะไม่นะไม่นะเออเออฉันไม่ยอมนะฉันไม่ยอมนะ ฉันไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น ไอ้ ไอ้ ป่าเอ้ย เอาความโกรธเกรี้ยวของฉันไป ยิงกันมาสี่ลูกแล้วเนี่ยสี่ลูกแล้วยิงกันใกล้ฉันจะหลบได้ไหมเนี่ยฉันจะหลบได้หรือเปล่าหลบได้จริงด้วย เธอมันกระจอกเหลือเกินกลับไปซับน้ำตาก่อนไป ฉันถึงต้องนั่งกินกับลูกกระจอกพวกนี้ไม่รู้ผมมันจะไหนเหลือเกินเยอะมาก เยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้ว มาอีกรอบเลยเนี่ยจะมากี่รอบกันเชียวที่ฉันก็หลบได้อยู่ดีแล้วหน้ายิงมานี่ spell ขี้ๆอย่างนี้พวกเธอไม่ใช่บอสซะหน่อยโดนยิงทีเดียวก็ตายแล้วนี่ ที่บอสเนี่ยฉันยิงกันเป็นชุดเนี่ยเห็นตายสักทีเลยเรียบร้อยเล่นยิงเยอะไปแล้วยิงเยอะเกินไปแล้วไอ้พวกบ้านี้ อันนี้อะไรเนี่ย มาก็สองตัว ยิงมาตัวเดียวก็พอสองตัวฉันสู้ไงไหวเนี่ย โอ้ย กดผิดจนได้ แย่มากเลยตอนที่ฉันกดผิดเนี่ย โอเคยิงไปได้ตัวหนึ่งนะมีฉากคุยเลยนี่ แค่ซานาเอะทำเพลงอยู่ได้อ้าวมาแล้วชื่ออะไรเนี่ยฉันจำไม่ได้แต่ ถ้าถ้าตาอะไรสักอย่างท่าน มีพาได้ดูที่แสดงว่าเธอเป็นเจ้าของไอพีดิบนี่สินะ ไอพีดิบนี่ก็โกงนี่เล่นชูมฉันเลยเหรอเนี่ย คิดว่าฉันกลัวฉันจะรอดชีวิตไปถึงหัวหน้าเลยหรือไงเนี่ย ถ้าเกิดนี้ฉันจะไม่ยอมให้มันเป็นเช่นนี้หรอกนะฉันจะไม่ยอมให้มันหายจบที่นี่หรอกนะ ถึงจะมี continue เยอะก็จริงฉันจะไม่ยอมเสียมันไปง่ายๆเพราะฉันจะ ลากไปถึงหัวหน้า last boss ฉัน ฉันจะฉันจะฉันจะอ๋อผีของเธอตายแล้วชุบชีวิตเหรอเนี่ย เกินไปแล้วนะอย่างนี้ ไม่แฟร์นะสิเธอเป็นหมอฮิวได้แสดงว่าอีนี่ต้องเป็น heavy แน่ๆไม่ได้ หลบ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  อืม ผีเธอตายอีกแล้ว heavy เธอตายแล้วหมอใช้ full charge เลยเนี่ยเอ้ย ยิงมาชุบชาร์จที่เอ้ยโดนไม่ได้ ไม่ได้ยอมมันได้พังถือ หมดสเตย์พอดีฮ่าฮ่าสนุกเลย ที่เธอเล่นลุมฉันเนี่ยมันไม่แฟร์เลยสักนิดภาคก่อนก็ไม่ลุมสามคราวหน้าไม่ลุมสิบคนเลยแล้วมาพ้องบอลกันสเตน ยิงทีเดียวแบบเต็มจอไม่ต้องหลบกันเลยอย่างเงี้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยหลบง่ายจังเลยทำไมมันง่ายอย่างนี้ทำไมมันง่ายจังเลย ไม่เป็นไรเรามี continue เสมอเรามี continue อยู่แล้ว ฉันจะ ยอมเลยฉันจะต้องไปถึง last boss ให้ได้ฉันจะพยายามเรื่องในเล่น normal stage แล้วไปถึง last boss ให้ได้จะไม่ยอมหยุดอยู่ตรงนี้หรอกนะเดี๋ยวเลย เล่นลุมฉันอีกเลย เฮ้ยคิดว่าลุมตัวอยู่ใกล้ๆแล้วจะรอดนั่นเหรอเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมี spell ให้ลายตาฉันเลยไงคิดว่า ก็ลงแล้วเนี่ยแต่ผีเธอพังไปแล้วเฮ้ยหิวเองแล้วเนี่ยไม่แปลงเลยดูสิอะไร ที่ไปเลยดูดิ เฮ้ย ยิง spell ทันรับไปซะความกุดกิ้วของซานาเอะซานาเอะสุกเอ้ยเอ้ยพังเอ้ยยิงอะไรวะเนี่ยยิงอะไรวะล่ะ ไอ้บ้าชิบเลยบ้าชิบเลยเยี่ยแย่ขนาดนั้นเลยฉันเสียบอมไปพัน life point ไปดิฉันเทกับพวกเธอมากเกินไปแล้วเธอแดก life point ฉันเหลือเกิน ฉันชอบรับประทานกันนักใช่ไหมชอบรับประทานกันนักใช่ไหม ไม่ได้ฉันจะให้หลบหลบอยู่นี่แหละฉันจะหลบไปเรื่อยๆฉันจะหลบไปเรื่อยๆเธอไม่มีทางยิงโดนฉันหรอกฉัน นี่ไงนี่ไงลาดบอลอีตัวที่มาไอ้ตัวที่บุกการไหน ยอดเจ้า ตัวบงการตัวนี้ จัดการเธอเองฮะ spell อะไรเนี่ยเอ้ยทำไมมันพุ่งอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเอ้ย ตอนฉันเล่น easy มันมีพุ่งอย่างนี้เลยดีกว่าโกนี่หว่านี่ ต้องเล่นอย่างนี้ ก่อนคนนี้มันไม่สลายไม่ดีกว่าเอ้ยบ้าชิบเลย เอ้ยมันเยี่ยมันไม่แตกเลยสักนิด พอข้างหลังตายเธอก็ไปฮิวมันบ้ามาก ฮ่าฮ่าฮ่าแต่สุดฉันก็ชนะเธอจนได้โอ้ยปวดมือเหลือเกิน เย่ ไงเป็นไงสุดฉันก็ผ่านประตูไปได้แล้วไปดูซิข้างในนั้นมันมีอะไร มันต้องมีอะไรที่น่าสนใจแน่ๆ ดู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 เฮ้ย เพิ่ม stage ตอนนี้ stage ที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยลืมป่ะ ยิงมานะนี่ยังไม่ขึ้นชื่อเลยเนี่ยนี่ยังไม่ขึ้นชื่อ stage เลยเนี่ยยิงกันเยอะเหลือเกินยิงกันเยอะไปแล้วนี่มัน normal หรือเปล่าเนี่ยมันน่าจะเป็น hard แล้วมั้งเนี่ย มันไม่เรียกว่า normal แล้ว ถึงจะ last boss ก็เถอะแต่ life point ฉันก็เสียไปเยอะกับไอ้พวกงี่เง่าพวกนั้นข้างหน้าไม่เสียพวกเธออีกหรอก ไอ้พวก mini boss อย่างพวกเธอฉันไม่ยอมเสีย life point ให้ง่ายๆหรอกฮ่าฮ่าฮ่าดูซิดูซิจะมีอะไรอีกเล่นเกมโคตรทีไรมาราธอนทุกทีเลยกูปวดมือมากรู้ไหมกูซ้อมแล้วกูต้องพักไปอีกหลายวันอ๋อมันยิงมาจากไหนวะเนี่ย โจยิงล็อกเป้าอย่างนี้เลยโอ้โหนี่ใช้ อี เอ็ม พี missile bomb หรือไงวะเนี่ยล็อกเป้ากูใส่กากบาลเลยเนี่ย ดูซิมันทำลายเต็มจอเหลือเกิน รีมูฟออกไปหน่อยแล้วกัน นี่แหละ ฮ่าฮ่า อีดูซิว่าจะเป็นยังไงอีก เอ๊ะยิงเข้ามายิงเข้ามาเลยยิงเข้ามาเลยฉันหลบได้อยู่แล้วน่า ไม่ต้องกังวลอะไรมากนี่ใครเนี่ยจำชื่อไม่ได้ช่างเถอะแต่ผีนี่มันยิงธนูใส่ฉัน ดูซิคนคนเดียวยิงธนูได้หลายดอกมันเกินไปแล้วนะคนหนึ่งยิงธนูได้ทีละดอกดิ อันนี้ยิงเยอะไปแล้วยิงทีเต็มจอเลยยายฉันหลบหรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องหลบดีกว่ามั้งอย่างเงี้ย เนี่ยฉันหลบตรงนี้ก็ได้นะ นี่ฉันลงมาทางนี้ก็ได้ได้ ได้ได้ได้ ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนะ หลบแค่นี้ก็ง่ายง่ายเหลือเกินหมด spell แล้วเลยนี่อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันซิกแซกมันซิกแซกดาวนะ นี่กำลังอื้อกับ spell ของเธออยู่เลย มันมากเกินไปแล้วนะนี่เดี๋ยวยอด spell ของซานาเอะ โหขนาดไหนของซานาเอะเนี่ยดาวกระจายหมุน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 มันยิงรอแล้วฉันสู้มันไม่ได้เหลือเกิน อย่างน้อยก็พอใช้ได้แล้วนะอะ อะไร อยาก มันมาล้อมกันอย่างนี้มันมาล้อมกันอย่างนี้เลยเหรอมันเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอฮะ เล่นกันอย่างนี้ อยากจะเกมลูกนะอ๋อไม่นะฉันโดนอีกแล้วเหรอนี่ เงามากเลยฉันโดนมันหลายรอบเหลือเกินนี่มันมันไม่ได้เรียกว่า easy แล้วมันเรียกว่า hard แล้วมันเรียกว่า extra hard แล้ว มันไม่ได้ easy แล้วมันจะแบ่งตามเลเวลมันก็มี มีขอบเขตกันบ้างสิอย่างนี้มันจะให้ฉันเล่นต่ออีกหรือเปล่าหรือว่าฉันควรจะเลิก cast มันดี ไหนไหนไหนฉันกูสักกดจนนิ้วพังมาแล้วเนี่ยตอนนี้กูต้องเปลี่ยนมือใหม่แล้วถอด หลบแล้วนะหลบหลบได้ยังไงเนี่ยจะให้ฉันหลบยังไง continue ไม่ได้แล้วโอ้ไม่ฉันเล่นถึงตรงนี้เหรอเนี่ยที่ประสิทธิภาพของฉันถึงแค่นี้เลยเนี่ย normal stage ถึงล้อมแสงสุดท้ายเหรอเนี่ย เพลงความเศร้าใจนี่มันช่างร้ายเหลือเกินเธอยังไงก็ แย่จริงๆเลยเล่นมือฉันพังหมดแล้วมือฉันพังหมดแล้วเนี่ยต้องถอดเปลี่ยนแล้วเนี่ยไอ้ฉันควรจะยังไงดี continue ไม่ได้แล้ว retry ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องเล่นออกอย่างเดียว มันเป็นเกมที่โหดร้ายมาก <laughs> ดีเล่น normal นะเนี่ยนี่กูพากไปวนไปเนี่ยถ้ายังไงก็เอ้ยกลับมาดูกันใหม่ละกันขอถ้ายังไงก็ฝากคลิปอื่นด้วยนะไม่ใช่มีแต่คลิป cast เกมอย่างเดียว มีคลิปสอนแฟดด้วยอันนี้จู่ๆก็ส่งวิญญาณโหดทั้งนั้น <laughs> ยังไงก็ขอบคุณรับชมที่มารับชมรับฟังในครั้งนี้ละกันขอบคุณเว้ย